สามบทเรียนที่คุณต้องรู้ถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่รวยหรือเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ หรือสร้างธุรกิจแล้วทำให้ตัวเองร่ำรวยหนึ่งคือคุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะวันนี้การที่คุณจะชนะเกมในการที่ทำให้คุณรวยหรือคุณประสบความสำเร็จ คุณต้องเป็นคนที่ควบคุมเกมนั้น ดังนั้นการที่คุณจะควบคุมเกมนั้นได้ คุณต้องเป็นเจ้าของธุรกิจ เพราะคุณจะเป็นคนตั้งกติกาในการเล่น มันจะทำให้คุณเป็นคนชนะ ถ้าวันนี้คุณไม่ได้เป็นเจ้าของธุรกิจ และคุณยังต้องไปอยู่ในเกมของคนอื่น คุณจะไม่มีทางชนะเกมนี้ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ไม่สามารถที่จะรวยได้ ดังนั้นวันนี้รายได้ของคุณต้องไม่จำกัด ถ้าคุณอยากจะรวย ถ้าวันนี้คุณยังอยู่ในงานประจำอยู่ ยังทำงานประจำอยู่ มันจะทำให้คุณรวยไม่ได้ ดังนั้นคุณต้องออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจ หรือมีธุรกิจเป็นของตัวเอง แต่ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องการความปลอดภัย ความมั่นคงมากกว่าความมั่งคั่งร่ำรวย มันอาจจะไม่เหมาะสมกับคุณในการที่คุณจะออกมาเป็นเจ้าของธุรกิจเอง สอง คุณต้องโฟกัส โฟกัส โฟกัส เพราะมันคือพลังงานในการที่คุณจะเริ่มต้นสร้างธุรกิจ หรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ มันต้องใช้พลังงานมหาศาลในการที่จะเริ่มต้นจนกว่ามันจะสำเร็จ ดังนั้น ถ้าคุณไม่โฟกัส มันจะทำให้คุณล้มและไปต่อไม่ได้ เช่น ถ้าคุณจะส่งจรวดขึ้นไปดาวอังคาร คุณต้องใช้ไอพ่นสี่ตัวที่ดันไปพร้อมกัน แต่ถ้าคุณใช้ไอพ่นแค่สามตัวดันและอีกตัวหนึ่งดันไปด้านข้าง มันจะทำให้พลังงานที่คุณใช้ในการที่จะดันจรวดขึ้นไปดาวอังคารไม่ได้ เพราะมันต้องใช้พลังงานพันเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณต้องโฟกัส ถ้าวันนี้คุณไม่โฟกัส มันจะทำให้คุณไม่สำเร็จ และคุณต้องโฟกัสในเรื่องเดียวเท่านั้น คนรวยทุกคน คนสำเร็จทุกคน เขาจะใช้เวลาโฟกัสกับเรื่องเรื่องเดียวจนกว่าว่าเขาจะสำเร็จ นี่แหละเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าคุณอยากจะสำเร็จวันนี้ คุณต้องโฟกัสเรื่องเดียวเท่านั้น เพื่อให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้น สาม คุณต้องทำในสิ่งที่คุณรัก หลายคนบอกว่ามันจำเป็นด้วยเหรอ มันจำเป็นเพราะวันนี้การที่คุณทำในสิ่งที่คุณรัก มันจะทำให้คุณอยู่ในพื้นที่ที่เป็นไปได้ เช่นวันนี้คุณอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ชอบเทนนิส แต่คุณอาจจะตีเทนนิสไม่เก่ง แต่คุณชอบอ่านหนังสือเทนนิส คุณชอบอุปกรณ์เทนนิส มันก็เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสร้างธุรกิจขึ้นมาได้ในแง่ของธุรกิจ ไม่ใช่ในแง่ของ technician อย่างเดียว มันจะทำให้คุณมีพลังงานมากกว่า เพราะว่าอะไร มันเป็นสิ่งที่คุณรัก สิ่งที่คุณชอบ มันจะทำให้คุณมีพลังงานและสามารถลงมือทำได้ตลอด จึงจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ เหมือนวันนี้การที่คุณใส่รองเท้าที่มันไม่เหมาะกับคุณ มันก็จะทำให้คุณเดินได้ยากหรือเดินต่อไม่ได้ ดังนั้น คุณต้องหารองเท้าให้เหมาะสมกับตัวคุณ คุณถึงจะไปต่อได้ ก็เหมือนกับคุณทำในสิ่งที่คุณรัก ซึ่งมันจะนำพาคุณไปสู่การเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยได้